จะเข้าไปสัมภาษณ์ท่านอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชาและท่านอาจารย์คิวที่มา collab กันในคอลเลกชันวอลเปเปอร์นาคเกี้ยวแปดแปดแปดและพญานาคราชเจ็ดแปดเก้าในวันนี้ด้วยค่ะ
มีพระมาเข้าฝันเข้าฝันมาติดต่อกันสี่ปีกว่า ก่อนจะตื่นจากฝันครั้งนั้นเป็นฝันครั้งสุดท้ายด้วย
ค่ะ
ท่านบอกว่าไหนว่าจะถามชื่อเรา นี่แหละเป็นเหตุ
อืม
วอลเปเปอร์ที่อยู่ในมือถือของแต่ละคนเนี่ยเพราะนั่นมันคือติดตัวเรามาตลอดเวลา
อืม ใช่ ค่ะ
เวลาเราเห็นเนี่ยมันเป็นการซึมซับ
อืม
ความเชื่อว่าชีวิตเราจะดีขึ้นดีขึ้นเพราะเราบูชาในสิ่งที่เราศรัทธา
ค่ะ อืม
เราศรัทธาในสิ่งที่ที่เราบูชาอยู่เนี่ย
อืม
คิดว่าจะนำพาเราไปในทางที่ดีมีชีวิตดีขึ้นดีขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นเพราะฉะนั้นเราเห็นอยู่เป็นประจำเป็นการซึมซับสิ่งดีสิ่งที่เป็นมงคลให้กับชีวิตเพราะฉะนั้นชีวิตดีแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยผมผูกพันกับพญานาคพอนึกถึงนาคเกี้ยวปุ๊บในการพันกันก็ก็อยากจะมีสิ่งมงคลก็คือการเป็น infinity
อ่า
นะครับทำให้ลักษณะการเป็นมงคลไหลเวียนพร้อมกับลูกแก้วของพญานาคตามเรื่องเล่า
Infinity ไม่จำกัด ในส่วนของวันนี้นะคะนุ่นนี่ Mutelugy ก็มารำถวายท่านด้วยนะคะในเรื่องของการทำพิธีในส่วนของวอลเปเปอร์เสริมดวงเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ครูนุ่นนี่ Mutelugy นะคะเราอยู่กันที่สำนักยันต์นะคะของท่านอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะคะแล้วก็ในส่วนของวันนี้ค่ะคุณนุ่นนี่นะคะตั้งใจที่จะมาเปิดคอลเลกชันพิเศษนะคะเป็นคอลเลกชันวอลเปเปอร์สุดปังของสายมูไฮเทคนะคะ Mutelugy ของเราค่ะโดยเรานะคะได้ไปทำการบวงสรวงนะคะเปิดในเรื่องของวอลเปเปอร์ตัวนี้ตั้งแต่วันที่เก้าเดือนเก้าที่คำชะโนดแล้วนะคะซึ่งเป็นคอลเลกชันพญานาคนะคะเป็นคอลเลกชันนาคเกี้ยวนั่นเองค่ะแล้วก็ในส่วนของวันนี้นะคะเราก็มาพามาชมสถานที่แห่งนี้นะคะมาดูยันสวยๆของท่านอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปสัมภาษณ์ท่านอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาและท่านอาจารย์คิวที่มา collab กันในคอลเลกชันวอลเปเปอร์นาคเกี้ยวแปดแปดแปดและพญานาคราชเจ็ดแปดเก้าในวันนี้ด้วยค่ะและสำหรับในส่วนของวอลเปเปอร์สุดปังนะคะสวยไม่สวยแค่ไหนนะคะเอาปากกามาวงเลยค่ะว่าสวยแค่ไหนนะคะวันนี้คุณนุนนี่ก็ใช้ตัวคอลเลกชันนี้เช่นกันนะคะแล้วก็อย่างยันข้างหลังที่เห็นนะคะที่คุณนุนนี่พาชมตรงนี้นะคะก็เป็นยันที่เรียกว่าใหญ่มากๆเลยนะคะขนาดเนี่ยประมาณสองเมตรในส่วนของราคาว้าวแค่ไหนเดี๋ยวกล้องมาดูราคานิดนึงค่ะ เบาๆค่ะสำหรับยันตรงนี้นะคะแต่จริงๆแล้วในคอลเลกชันยันของท่านอาจารย์ก็มีหลากหลายราคาหลากหลายขนาดนะคะคุณนุนนี่เองก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่มียันของท่านอาจารย์นะคะเก็บไว้ในครอบครองนะคะก็เรียกว่ามีความปังไม่ไหวนี่ก็เป็นที่มาที่คุณนุนนี่ได้เลือกนะคะท่านอาจารย์ไพโรจน์นะคะมา collab กันในคอลเลกชันนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูยันต่างๆกันคุณนุนนี่พาไปชมว่ามียันอะไรสวยๆน่าสนใจบ้างตามมาค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณนุ่นนี่ Mutelugy นะคะ คุณนุ่นนี่พาทุกท่านนะคะ มาพบกับ สอง บุคคลสำคัญนะคะ ที่มีส่วนในคอลเลกชันวอลเปเปอร์นาคเกี้ยว แปดแปดแปด และพญานาคราช เจ็ดแปดเก้า นะคะ และวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับท่านอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะคะ ซึ่งเป็นผู้เขียนมหายันรวยนะคะ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในประเทศไทย มีลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมากนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่ายันของท่านอาจารย์มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ คุณนุ่นนี่ก็เป็นหนึ่งในคนที่บูชาในตัวยันของท่านอาจารย์เช่นกันนะคะ เดี๋ยววันนี้มาทำความรู้จักกับท่านอาจารย์ไพโรจน์กันนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ แล้ววันนี้ก็มีอาจารย์คิวอยู่ด้วยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ ในส่วนของการเขียนยันของอาจารย์นะคะ โดยเริ่มแรกแล้วอาจารย์ inspire ยังไงคะในการที่เริ่มเขียนตัวยันขึ้นมาค่ะ
คือไม่ได้คิดจะเขียนหรอก
<laughs>
<laughs> มีพระมาเข้าฝันตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ค่ะ
โดยประมาณนะแล้วก็เข้าฝันมาติดต่อกันสี่ปีกว่าจนถึงปีหกศูนย์
อืม สี่ปีเลยค่ะอาจารย์
สี่ปีกว่า
โห
แล้วเรื่องราวก็เป็นแบบ ต่อๆกันนะเหมือนซีรีส์หนังเลยซึ่งอาจารย์เองไม่ไม่ได้มีความเชื่อเรื่องพวกนี้หรอก
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่ไม่เห็นด้วยอะไรไม่มีความรู้ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจนะมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระแต่ด้วยการที่ได้เข้าฝันมาติดต่อสี่ปีกว่าเนี่ย
อืม
แล้วมันมีครั้งหนึ่งที่เราได้พูดคุยกับน้องๆที่พูดคุยกัน
ค่ะ
ว่า เอ๊ะมาเข้าฝันตั้งสี่ปีกว่าเนี่ยเรายังไม่รู้จักชื่อท่านเลย
อืม
ก็มีน้องๆบอกว่าถ้าเกิดมาเข้าฝันอีกให้ถามชื่อท่าน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยพอถึงเวลาจริงๆเนี่ย หลังจากคุยเล่นๆกันวันนั้นนะผ่านไปประมาณสิบวันไม่เกินยี่สิบวันอาจารย์ก็ฝันอีก
อ่า
แล้วในฝันเนี่ยฝันเยอะมากแล้วก็พูด ซ้ำๆเดิมๆนะบอกว่าให้อาจารย์ไปครอบครูว่าอาจารย์เนี่ยมีวิชาติดตัวมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะเราไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้แต่ว่า
ค่ะ
เป็นเหตุให้อาจารย์ฉงนก็คือ ก่อนจะตื่นจากฝันครั้งนั้นเป็นฝันครั้งสุดท้ายด้วย
ค่ะ
ท่านบอกว่าไหนว่าจะถามชื่อเรา นี่แหละเป็นเหตุ
อืม อื
เออพอเราตื่นจากฝันมาเออท่านบอกว่าท่านคือพระอาจารย์ธรรมโชติและเราอ่ะคือผู้ติดตามท่านแล้วเราอ่ะเก่งเขียนยันเก่งกว่าท่านอีก
ม ค่ะ
เอ๊ะมันจะเป็น ไม่ได้ยังไงก็เลยเหมือนท้าทายกับตัวเองก็ลองไปครอบครู ก็ไปหาพระอาจารย์ที่เก่งทางด้านการเขียนยันให้ครอบครูให้
อืม ค่ะ
ท่านก็ครอบครูให้เสร็จแล้วก็ อาจารย์ก็ให้ท่านเขียนยันให้ดู
ค่ะ
เขียนสดๆเลย
อืม
ท่านก็เขียนให้ในขณะที่เขียนเราก็พูดคุยกับพระอาจารย์
ค่ะ
ที่ครอบครูให้ว่าตัวนี้ตัวอะไรท่านก็เขียนว่าตัวนี้ตัวนะตัวนี้ตัวโมตัวนี้ตัวพุทธตัวยะนะโมพุทธายะอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
คุยไปคุยมากลายเป็นเหมือนกับเรามีความรู้ขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะพูดไปพูดมากลายเป็นมีความรู้เฉย
ค่ะ
เหมือนมีความรู้เข้ามาอยู่ในหัวเราโดยที่เราไม่ต้องเรียน
อืม loading เข้ามาเลยนะคะอาจารย์
เพราะ ใช่
<chuckles>
อันนี้คือเรื่องแปลก
สุดยอด
หลังจากครอบครู
ค่ะ
มันแปลกตรงที่แบบ ถ้าเราจะมีความรู้ในหัวเราได้เนี่ย นี่นี่คือเรื่องจริงคือเราต้องเรียนแต่เนี่ยเราไม่เรียนแต่มันเข้าไปอยู่ในหัวเรามันมาได้ไง
อืม เป็นของเก่าไหมคะอาจารย์
อันนี้คือเป็นเรื่องที่เราไม่รู้จะบอกกับใครได้
อืม ค่ะ
แต่เกิดขึ้นกับเรา
ค่ะ
แล้วหลังจากเราไปครอบครูเนี่ยมันเกิดฤทธิ์อันหนึ่ง
อืม
เกิดความเชื่อมั่นอันหนึ่งกับตัวเราคือ
ค่ะ
เชื่อว่าเราเขียนยันได้เดี๋ยวนั้นเลย
อืม
ซึ่งอยู่ดีๆก็มีความเชื่อมั่นว่าเราเขียนยันได้
ค่ะ
แล้วเหมือนคนบ้าวิชากลับมาปุ๊บเอากระดาษ เอ สี่ มาเนี่ย วางเป็นสิบแผ่นเลยลองฝึกเขียนแล้วก็ลองเปิด
ค่ะ
Google ดูถูกหมดทุกตัว
โอ้โฮ
ยิ่งเซอร์ไพรส์ใหญ่ยิ่งตกใจใหญ่เลยทำไมเราทำได้แล้วก็ได้หัวใจยันอันหนึ่งคือเป็นหัวใจยันสิบทิศ
อืม
เพราะฉะนั้นยันของอาจารย์จะเป็นยันสิบทิศทุกผืน
ค่ะ
แล้วก็เขียนในขณะที่เขียนก็จะมีทีมงานน้องๆที่เป็นเลขามั่งคนขับรถมั่ง
ค่ะ
ที่ทำธุรกิจร่วมกับเรามานั่งดูก็
ค่ะ
สวยเนี่ยพอสวยปุ๊บก็ขอกันเอ๊ะพอขอผืนนี้ของใครผืนนี้ของใครก็เลยกลายเป็นว่าต้องลงวันเดือนปีเกิด
ค่ะ อืม
จะได้รู้ว่าเป็นของใครของใคร
จะได้เป็นเฉพาะของเขา อืม
เนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่เฉพาะหน้าที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้เพราะฉะนั้นพอลงวันเดือนปีเกิดในอดีตเนี่ยผืนพยัญเนี่ยไม่มีการลงวันเดือนปีเกิด
ค่ะ อืม
การลงวันเดือนปีเกิดเนี่ยเป็นการลงวันเดือนปีเกิดในยันก็คือในมหายรวยของอาจารย์
ค่ะ
เป็นครั้งแรก
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่ได้ยันไปในตอนแรกทุกคนมีชีวิตที่ ดีขึ้นทุกคนแบบเร็วมากเลยภายในหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนแต่ละคนพลิกชีวิตแบบ
ค่ะ
กลายเป็นประสบการณ์ของแต่ละคนที่ได้รับพยัญไปแล้วดี
ค่ะ
พอดีปุ๊บแต่ละคนก็อยากได้ผืนพยัญที่ใหญ่ขึ้น เดิมทีรับไปผืนไซส์ขนาดนี้เองฟุตคูณฟุต
ค่ะ
ก็ถือว่าใหญ่มากแล้วนะพยัญในตอนนั้นแต่ละคนบอก
ค่ะ
อาจารย์ใหญ่อีกอาจารย์ใหญ่อีกทีนี้เราบอกถ้าใหญ่มันแพงนะ
<chuckles> ค่ะ
พูดเล่น กลายเป็นว่าต้องตั้งราคา เพราะฉะนั้นผืนพยัญของอาจารย์จะมีราคาค่อนข้างแพงเพราะว่า
อืม ค่ะ
ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าเราอยากจะทำธุรกิจ
อืม
แต่เราไม่ได้อยากเขียน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าให้เขียนแพงนะไหวไหม
ค่ะ
อ้าวถ้าไหวเอาเพราะฉะนั้นพยัญ ในอดีตโบราณเนี่ยตามวัดวาอารามต่างๆพระเกจิเนี่ยเวลาเราไปกราบไหว้ท่านท่านก็ให้พยัญเราฟรี
ค่ะ
ที่เหลือท่านเราอยากทำบุญก็ทำไปยี่สิบบาทร้อยบาทก็แล้วแต่หรือเรา
ค่ะ
ไปทำบุญทอดผ้าป่าอะไรอย่างเงี้ย ท่านก็แจกฟรีแต่พยัญเนี่ยจะเป็นสกรีนนะส่วนใหญ่ตอนหลังๆ
ค่ะ
จึงทำให้คนที่ได้รับพยัญไปเนี่ย เกิดในเรื่องของความ ไม่ศรัทธา
อืม
หรือศรัทธาลดลง
ค่ะ
เพราะมันสกรีนคนก็รู้สึกว่ามันมันสกรีนอ่ะมันง่าย
ความรู้สึกของคนอืม
มันก็ ใช่ความรู้สึกของคนเพราะฉะนั้นเวลาได้ไปเนี่ยก็จะเก็บเหน็บหน้ารถบ้าง
ค่ะ
เอาไปไว้ใต้ฐานพระในห้องพระเอาเก็บคือไม่ได้บูชา
ค่ะ
จริงๆอันนั้นก็มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แต่ว่า
อืม
เราขาดซึ่งความศรัทธาเพราะขาดซึ่งความศรัทธาอาจารย์เชื่อว่าความศักดิ์สิทธิ์ก็ลดหายไป
จริงค่ะ
เพราะฉะนั้นพออาจารย์ได้มาเขียนเขียนด้วยมือของเราเองเนี่ย
ค่ะ
คนเชื่อเพราะว่าเกิดจากจิต แล้วของอาจารย์เนี่ยขึงขึงใส่เฟรมให้เลยบังคับยังไงก็ต้องเอาไปติด
ค่ะ
ไม่เอาไปพับเหน็บหลังคารถก็ไม่ได้เพราะผืนใหญ่เหลือเกิน
ใช่
เอาไปวางตรงไหนก็ไม่ได้ยังไงก็ต้องติด
หนูไว้ที่ห้องทำงานเลย
แล้วแล้วมีราคาค่อนข้างแพง
ค่ะ
พอมีราคาค่อนข้างแพงเนี่ยจึงทำให้คนก่อนที่จะตัดสินใจเช่าบูชาเนี่ยคิดมากถ้าไม่ศรัทธาจริงไม่เช่า
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่ได้เช่าไปก็ต้องเอาไปบูชาเอาไปอธิษฐานจิตจริงจึงเกิดประสบการณ์ดีๆตอนนี้หกปีกว่ายังไม่ลดเลย
ค่ะ ค่ะ
การสั่งจองผืนพยัญยังไม่ลดลาเลย
ค่ะ
นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดหลายเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่เขียนได้ก็แปลกประหลาดตั้งแต่เข้าฝันก็แปลกประหลาดตั้งแต่คนได้รับไปแล้วมีชีวิตดีขึ้น
อืม
ก็แปลก
อืม
ราคาแพงเท่าไหร่ก็ซื้อยอมที่จะบูชานี่ก็แปลกเพราะในอดีตผืนพยัญไม่มีการซื้อขาย
ค่ะ
ไม่มีการบูชา
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยมันเกิดผืนละเป็นหลายหมื่นหลายแสนหลายล้าน
ค่ะ
ก็เอากัน
อืม อันนี้ก็ถือว่าเรียกได้ว่าเป็นในเรื่องของความเชื่อ
ครับ
ของกับคนที่ได้รับไปอย่างตัวคุณนุนนี่เองก็เป็นหนึ่งในคนที่ได้รับผ้ายันอาจารย์ไปนะคะ ก็เรียกว่างานเอ่ยนะคะ ชื่อเสียงเอ่ยหรือว่าบริวารอะไรเนี่ยก็คือหลั่งไหลมาเยอะมากตั้งแต่ได้รับตัวยันของอาจารย์ไปอะค่ะ
ครับ
ธุรกิจก็ดีขึ้นตลอดเลยนะคะ เรียกได้ว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มาก นี่ก็เป็นที่มาที่คุณนุนนี่ตั้งใจที่จะออกคอลเลกชันนี้นะคะ เป็นคอลเลกชันที่ให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ สามารถที่จะได้รับความปังอันนี้ผ่านตัวหน้าจอที่เป็นมือถือนะคะ ที่เป็นตัว digital art ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ยังได้อาจารย์คิวนะคะ ในการที่จะมาช่วยรังสรรค์นะคะ สร้างวอลเปเปอร์ตัวนี้ขึ้นมาด้วยค่ะ คราวนี้อยากถามนิดนึงค่ะว่าแล้วอาจารย์มีความรู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่ถ้าเป็นรูปแบบที่เป็นวอลเปเปอร์นะคะ กับแบบที่เป็นตัวยันเนี่ยความแตกต่างความเหมือนกัน การบูชาลักษณะที่เป็นตัววอลเปเปอร์อันเนี้ยอาจารย์คิดเห็นยังไงบ้างคะ
ถ้าถ้าเป็นในหลักของวิทยาศาสตร์เนี่ยตัว วอลเปเปอร์ที่อยู่ในมือถือของแต่ละคนเนี่ยถือว่าเป็นมือถือเพราะนั่นมันคือติดตัวเรามาตลอดเวลา
อืม ใช่ ค่ะ
เวลาเราเห็นเนี่ยมันเป็นการซึมซับ
อืม
ความเชื่อว่าชีวิตเราจะดีขึ้นดีขึ้นเพราะเราบูชาในสิ่งที่เราศรัทธา
ค่ะ อืม
เราศรัทธาในสิ่งที่ ที่เราบูชาอยู่เนี่ย
อืม
คิดว่าจะนำพาเราไปในทางที่ดีมีชีวิตดีขึ้นดีขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นเพราะฉะนั้นเราเห็นอยู่เป็นประจำเป็นการซึมซับสิ่งดีสิ่งที่เป็นมงคลให้กับชีวิตเพราะฉะนั้นชีวิตดีแน่นอน
ค่ะ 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 อ่า
ดีแน่นอนด้วยความศรัทธา
ค่ะ
เออ
ก็เรียกได้ว่ามันก็จะดึงดูดสิ่งต่างๆที่ดีๆเข้ามาด้วยนะคะ การมองเห็นทุกวันอย่างคุณนุนี่ก็ใช้นะคะ
ครับ
อย่างปัจจุบันตอนนี้ก็ใช้ตัวคอลเลกชันนี้อยู่นะคะ ที่เดี๋ยววันนี้เราจะพูดถึงกัน ก็จะมีทั้งในเรื่องของตัวเลขที่มีพลังดึงดูด
ครับ
นะคะ แล้วก็ตัวองค์เทพต่างๆที่มีความศักดิ์สิทธิ์ คราวนี้ก็ได้รับในเรื่องของยันสิบทิศที่อาจารย์ไพโรจน์พูดถึงคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวที่เป็นตัวคอลเลกชันที่เป็นพญานาคกันบ้างนะคะ
ครับ
ว่าศิลปินที่เราได้รับเกียรติมานะคะ คือท่านอาจารย์คิว คิดเห็นยังไงถึงได้ออกคอลเลกชันนี้ขึ้นมา จริงๆต้องบอกว่าในส่วนคอลเลกชันนี้มีความพิเศษมาก เพราะว่าเป็นคอลเลกชันที่คุณนุนี่ตั้งใจทำในเรื่องของการช่วยสร้างโบสถ์กับท่านอาจารย์ไพโรจน์นะคะ ที่คำชะโนดนะคะ ซึ่งท่านอาจารย์ไพโรจน์ก็ได้ทำพิธีเปิดไปเมื่อวันที่ เก้า เดือน เก้า นะคะ ของปีที่แล้วนะคะ แล้วคอลเลกชันนี้ก็พร้อมตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แต่ว่ามีบางอย่างที่ตัวคุณนุนี่เองก็ไม่ทราบว่ายังไงนะคะ ก็ยังไม่ได้ทำการขายตัวคอลเลกชันนี้จนกระทั่งมาเจออาจารย์คิวนะคะ เดี๋ยวให้อาจารย์คิวเล่าถึงภาพนี้นิดนึงค่ะ
ครับผมก็สวัสดีครับก็ผมเนี่ยสำหรับคอลเลคชันนี้นะครับก็เป็นเรียกว่าเป็นนาคเกี้ยว
อืม
ที่ดีไซน์ไว้ตอนแรกคือเป็นนาคเกี้ยวในหัวของผมเนี่ยต้องต้องเล่าถึงประวัติผมก่อนแรกเริ่มผมเนี่ยเป็นอยู่ภาคอีสานตอนนี้ผมอยู่ที่ขอนแก่น
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยผมผูกพันกับพญานาคเพราะว่าโดยโดยการซึมซับเสพศิลปะ
พื้นเพนะพื้นเพ
ใช
พื้นเพ่ การได้เห็นจิตรกรรมฝาผนัง
ค่ะ
มักจะมีเรื่องของพญานาคสิ่งเหล่านี้มันก็เรียกว่าบ่มเพาะขึ้นมานะครับก็เลยว่าอยากจะสร้างผลงานที่ที่ผมเองเนี่ยได้ซึมซับมาตั้งแต่เด็กๆอยากจะสร้างพญานาคเพราะว่าผมเป็นชาวอีสาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยากจะสร้างสิ่งที่พญานาคที่สวยๆขึ้นมาในแรกเริ่มก็คืออยากสร้างสิ่งที่ดูถ้าเป็นตามหลักศิลปะคือ symmetry
ค่ะ
พญานาคที่ดู symmetry แต่ไม่ symmetry คือเขาจะพันพันกันใช่ไหมครับก็นึกนึกถึงนาคเกี้ยวขึ้นมา
ค่ะ อ่า
พอนึกถึงนาคเกี้ยวปุ๊บในการพันกันก็ก็อยากจะมีสิ่งมงคลก็คือการเป็น infinity
อ่า
นะครับทำให้ลักษณะการเป็นมงคลไหลเวียนใช่ไหมครับ
Infinity ไม่จำกัด นะคะ ใช่
อ่าเป็นเป็นเลขแปดอะไรเงี้ยครับ
มหามงคลไม่จำกัด
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็พร้อมกับลูกแก้วของพญานาคตามเรื่องเล่า
ค่ะ
สารพัดนึก
ครับ
ใช่แก้วสารพัดนึกนะคะ
ครับผม
ของพญานาค
ก็พยายามที่จะใส่สิ่งที่เรียกว่าคนที่เห็นแล้วรู้สึกที่จะ สบายใจเกิดขึ้น
ค่ะ
เป็นมงคลด้วย
เป็นมงคลกับชีวิต
อืม
ใช่
ขึ้นมาครับผม
อืม ก็เรียกได้ว่าคอลเลกชันนี้นะคะ ท่านอาจารย์คิวก็ออกแบบไว้ตั้งแต่เดือนกันยานะคะ อันนี้เป็นความพิเศษมากที่คุณนุนนี่ก็รู้สึกอัศจรรย์ใจมากนะคะ ทำให้เราออกคอลเลกชันในวันนี้กันนะคะ เป็นหน้าเกี้ยว แปดแปดแปด นะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่เป็นแฟนคลับของ Mutelugy อยู่แล้วนะคะ เข้ามาดาวน์โหลดวอลเปเปอร์ของคุณนุนนี่อยู่แล้วนี่ถือว่าเป็นคอลเลกชันพิเศษที่คุณนุนนี่ตั้งใจมอบให้กับทุกคนนะคะ เพื่อที่จะได้บูชากัน คุณนุนนี่ก็ใช้คอลเลกชันนี้มาตลอดเลยนะคะ จนกระทั่งได้มาเจอท่านอาจารย์คิว แล้วก็มาเจอท่านอาจารย์ไพโรจน์นะคะ ก็วันนี้มีความตั้งใจจะให้ทุกท่านได้ไปบูชาในตัวหน้าเกี้ยว แปดแปดแปด และพญานาคราช เจ็ดแปดเก้า ค่ะ แล้วก็ก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ ในวันนี้อยากสอบถามนิดนึงว่าอาจารย์คิวรู้สึกยังไงบ้างคะที่จะได้ร่วมงานกับท่านอาจารย์ไพโรจน์ค่ะ
อย่างแรกก็ดีใจมากนะครับ <laughs> ที่จะได้ร่วมงานหรือว่าเรียกว่า collab ใช่ไหมครับกับท่านอาจารย์ไพโรจน์เพราะว่า
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ได้ยิน ท่านอาจารย์จากสื่อต่างๆมาเยอะแยะมากมายนะครับก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มีการแบบว่าได้ร่วมงานหรือว่า
อืม
collab กันแบบนี้
ค่ะ
นะครับโดยโดยการอันนี้ขอสารภาพตอนแรกก็ใส่ชุดแบบว่าเรียบง่ายมาแต่โชคดีไปไปดูไปดูสื่ออาจารย์ที่อาจารย์ออกสื่ออาจารย์แต่งตัวเนียบมาก
วันนี้หล่อเกาหลีมาเลย อ๋อ ค่ะ
วันนี้ผมก็เลยต้องเนียบตามนะครับ
<laughs> ได้ไหมคะอาจารย์
ครับผมครับ
โอเคหล่อเกิน
หล่อเกิน
หล่อหล่อเกินอาจารย์
หล่อเกินอาจารย์
ครับ
โอเคค่ะ
ครับ
แล้วอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างคะที่จะได้ร่วมงานกับท่านอาจารย์คิวก็เห็นผลงานมาบ้างแล้วด้วยใช่ไหมคะ
อาจารย์ชอบเด็กรุ่นใหม่ แล้วก็ชอบคนที่มีความคิดสร้างสรรค์
อ่า ค่ะ
พัฒนาตัวเองให้ทันยุคทันสมัย
ค่ะ
ประเทศไทยจะก้าวไปข้างหน้าก็ต้องอาศัยเด็กรุ่นใหม่ที่มีไอเดียดีๆแบบนี้แล้วก็มีความกล้าที่จะลงมือทำ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้ เด็กรุ่นใหม่เป็นตัวอย่างให้เด็กรุ่นใหม่พัฒนาตัวเองเพื่อก้าวไปสู่สังคมให้ทันโลก
ค่ะ ค่ะ
เพราะงั้นเดี๋ยวเราแพ้เขาต้องมีอย่างคิวเนี่ยสุดยอดฝีมือ
ค่ะ ค่ะสุดยอดเลยค่ะ
นะ
ค่ะ
อาจารย์ก็โชคดีที่ว่าอายุมากแล้วได้ได้เด็กๆนำพา
<laughs> ค่ะ ก็ขอบคุณท่านอาจารย์เช่นกันแล้วก็ขอบคุณท่านอาจารย์คิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้แน่นอนค่ะ
ครับโชคดีครับรวยๆครับ
Mutelugy เรานะคะ ก็อบอวลไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์นะคะ ความมงคลนะคะ คอลเลกชันแรกของเรานะคะ ที่คุณนุนิตั้งใจมอบให้ก็คือได้สุดยอดศิลปินนะคะ ทั้งสองท่านนะคะ ที่จะมาช่วยรังสรรค์ความเป็นมงคลในคอลเลกชันนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อดาวน์โหลดเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์ไพโรจน์แล้วก็อาจารย์คิวด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูนุ่นนี่นะคะ พาพวกเรานะคะ มาร่วมพิธี เก้า เดือน เก้า ณ วัดสิริสุนโธคำชะโนด ซึ่งเป็นพิธีอัญเชิญพระประธานขึ้นประดิษฐานบนแท่นนาคปรกนะคะ พิธีนี้นะคะจะเป็นพิธีบวงสรวงนะคะสำหรับพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมา ที่วัดคำชะโนดแห่งนี้นะคะ อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ โดยพิธีการวางศิลาฤกษ์สร้างโบสถ์ในครั้งนี้นะคะ ใช้เวลาในการร่วมสร้างนะคะถึง สอง ปีเลยนะคะ โดยคณะของท่านอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะคะ แล้วก็ทางคุณนุ่นนี่เองนะคะ ก็มาร่วมพิธีครั้งนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปรำถวายด้านในนะคะ แล้วก็ทำพิธีในเรื่องของวอลเปเปอร์มงคลของเราด้วยค่ะ เดี๋ยวตามเข้าไปเลยค่ะ สำหรับไฮไลท์หลักๆนะคะ สาม จุดที่ถ้าเกิดว่าเราจะเดินสักการะขอพรนะ ก็เรียกได้ว่าเอ่อเป็นจุดแรกเลยเนี่ย ก็คือจะเป็นศาลปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมา เป็นองค์พญานาคราช นาคราชเทวีที่เป็นองค์ประธานและสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของคำชะโนด เชื่อว่าท่านเป็นผู้ปกครองดินแดนแห่งนี้ ถัดมาก็จะเป็นต้นมะเดื่อยักษ์ขนาดใหญ่มีอายุนับร้อยปี เชื่อว่าเป็นขุมทรัพย์ของพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมาปิดท้ายกันด้วยบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือที่เรียกกันว่าบ่อคำชะโนด อันนี้ก็อย่างที่บอกค่ะ เชื่อว่าเป็นทางเข้าออกระหว่างเมืองบาดาลกับโลกมนุษย์ของเหล่าพญานาคนะคะ สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คำชะโนดก็สามารถขอพรได้มากมายเลยค่ะ ทั้งเรื่องโชคลาภนะคะ แล้วก็มีคนสมหวังกันมากมาย ทำให้ที่เนี่ยปังมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมาไหว้ปู่ย่านะคะ ปู่ย่าชอบอะไรบ้างนะคะ ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะมาทำพิธีบายสีเทพหรือว่าบายสีพญานาคกันนะคะ แล้วก็จะมีการรำถวายนะคะ แล้วก็มีพวงมาลัยดาวเรืองพวงใหญ่ ผลไม้เก้าอย่างนะคะ โดยต้องมีมะพร้าวอ่อนด้วยนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่าด้วยนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ นุ่นนี่ Mutelugy ก็มารำถวายท่านด้วยนะคะ เพื่อเปิดในเรื่องของพิธีโบสถ์นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการทำพิธีในส่วนของวอลเปเปอร์เสริมดวงเช่นกันค่ะ สำหรับวอลเปเปอร์เสริมมงคลสายมูวันนี้นะคะ เราก็มีความตั้งใจนะคะ โดยเราได้ลิขสิทธิ์จากท่านอาจารย์ไพโรจน์นะคะ เรื่องวิชาในการที่จะมาช่วยในการเขียนยันต์ลงอักขระนะคะ เพื่อที่จะให้ผู้ที่ได้รับเนี่ยเป็นสิริมงคล แล้วก็รายได้เนี่ยจะนำไปสร้างอุโบสถแห่งนี้นะคะ วอลเปเปอร์มหามงคลหน้าเกี้ยว แปดแปดแปด ของสายมูไฮเทคนะคะ ใน อี พี นี้ค่ะ เป็นวอลเปเปอร์เลขชุดมหามงคล พลิกชีวิต เมตตามหานิยม ดึงดูดเงินทองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โชคลาภ ผ่านพิธีเบิกเนตรพิธีกรรม เก้า เดือน เก้า ของงานสร้างโบสถ์มาแล้วนะคะ โดยได้รับเกียรตินะคะ จากท่านอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชา เจ้าของมหายันต์รวย และอาจารย์คิวจีรวุฒิบุญช่วยนำผล เป็นศิลปินพุทธศิลป์ที่ชนะรางวัลระดับโลกมานะคะ แล้วก็ในคอลเลกชันนี้มีด้วยกัน เจ็ด ภาพราคาพิเศษอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาท เจ็ด วัน เจ็ด สี และถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะ สนใจอยากที่จะโหลดทีละวันก็สามารถที่จะเลือกได้มีตั้งแต่วันจันทร์นะคะ ถึงวันอาทิตย์ ราคาภาพละ สองร้อยแปดสิบแปด บาท โดยท่านนะคะเข้าไปสั่งซื้อนะคะผ่านที่ แอท Mutelugy จะมีทีมงานนะคะเจนลิงก์ให้ท่านนะคะสามารถกรอกข้อมูลในเว็บแล้วก็รอไม่นานค่ะก็จะสามารถได้รับภาพวอลเปเปอร์ไปบูชากันนะคะรับความเฮงความปังกันซึ่งจะสามารถได้ไปเลยนะคะถึงสี่ภาพนะคะตามขนาดดีไวซ์ต่างๆที่ทุกท่านเลือกใช้ได้เลยค่ะเข้ามาดาวน์โหลดกันได้เลยนะคะ และสำหรับใน อี พี นี้นะคะของตัว Mutelugy นะคะที่คุณนุ่นนี่ตั้งใจนะคะพาไปมูกันที่คำชะโนดนะคะแล้วก็เราเปิดคอลเลกชันพิเศษนะคะที่เป็นคอลเลกชัน collab กันระหว่างท่านอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาและท่านอาจารย์คิวนะคะซึ่งเป็นศิลปินทางด้านพุทธศิลป์ที่ชนะรางวัลระดับโลกแล้วนะคะดังนั้นค่ะในคอลเลกชันนี้ก็มีความพิเศษกันในสองศิลปินนะคะชื่อดังค่ะที่เป็นงานพุทธศิลป์เป็นงานละเอียดนะคะแล้วก็คุณนุ่นนี่ค่ะก็ได้นำรังสรรค์นะคะในส่วนตัววอลเปเปอร์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะคะในส่วนของตัวนาคเกี้ยวแปดแปดแปดค่ะถ้าเกิดว่าสนใจในตัวนาคเกี้ยวแปดแปดแปดนะคะก็คือจะได้คอลเลกชันนี้ไปนะคะเป็นเจ็ดวันเลยค่ะเจ็ดวันเจ็ดสีเลยนะคะให้ไปเลือกใช้ซึ่งในส่วนของคอลเลกชันตัวนี้นะคะก็จะมี ตัวชื่อนะคะแล้วก็ดวงชะตาบรรจุเอาไว้ให้เป็นแต่ละบุคคลเลยนะคะเรียกได้ว่าคอลเลกชันที่เป็นวอลเปเปอร์ของใครของมันเลยค่ะแล้วก็ยังมีพญานาคราชเจ็ดแปดเก้านะคะเป็นคอลเลกชันสามภาพนะคะซึ่งเป็นในส่วนที่ live wallpaper ด้วยนะคะจำหน่ายในราคาเจ็ดแปดเก้านะคะเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าบาทค่ะหรือถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะแยกบูชาก็สามารถที่จะเข้าไปเลือกแยกบูชาได้เช่นกันนะคะก็เป็นคอลเลกชันที่สวยงามสุดปังนะคะที่มา collab กันนะคะเป็นครั้งแรกในเมืองไทยของสองศิลปินที่เป็นมหายันรวยและศิลปินงานพุทธศิลป์ระดับโลกนะคะที่เดียวเท่านั้นที่ Mutelugy แห่งนี้ที่ครูนุ่นนี่ตั้งใจมอบให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ช่อง VSM สามหกห้า นะคะดูรายการของครูนุ่นนี่นะคะที่ช่อง VSM สามหกห้า หรือว่าผ่านเพจครูนุ่นนี่ Mutelugy สายมูไฮเทคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามไปมูกันแล้วก็อย่าลืมเข้าไปดาวน์โหลดรับความปังกันนะคะขอบคุณค่ะ